นะคะ
เอ๊ะ ใครเป็นอะไร
นี่
เสียงเจ้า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 มาแล้วใครเนาะแอนแฟมิลี่ โอ้แอนมาแล้วแต่เช้า
เออมาอัปเดตแต่เช้าเลย อ่าสวัสดีค่ะนะคะเอ๊ะโทรศัพท์เครื่องนี้ทำไมมันตีกลับเนาะ
บอกป้าฮันนี่ด้วยจะส่งน้ำมัน หมอสิงห์
ยาช่วยเหรอ จะจะให้ส่งน้ำมันหมอสิงให้เหรอ
มาอ่านดูสิ
ไหน อ๋อน้ำมันหมอสิง อ่าบอกป้าที่บ้านด้วยจะส่งน้ำมันหมอสิงอ๋อยาโซจะส่งน้ำมันหมอสิงให้เหรอ หรือว่าจะสั่งจะสั่งจะสั่งน้ำมันหมอสิงนะหมอสิงอ๋อจะสั่งสั่งมาเลยค่ะเดี๋ยวจะให้ลูกสาวไปซื้อให้ ไม่งั้นตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะ อ๋อตอนนั้นอ่ะ อ่ายาโชยเป็นอะไรเนาะ ก็เลยส่งไปให้ยาโชยไม่สบาย ยาโชยไม่สบายแล้วก็เลยส่งยาไปให้
มีการเก็บเจ้าตัวดูนะ
แล้วทีนี้ก็เลย
โอ้
คะ
นั่งเก้าอี้นี่เปียกหมดเลยเนาะเก้าอี้เปียกเปียก
ก็เลยดีอยู่มั้ง อาการดีขึ้นหรือเปล่า
เก้าอี้เปียกหมดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
จะสั่ง
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณสี่สิบแปดท่านนะคะเนาะ ตื่นเช้าแล้วนะคะ
วางไว้แล้วมันมืด
มาดูบรรยากาศตอนนี้ดีกว่าเนาะ ใครมาแต่เช้านะคะได้ยินเสียงเจ้าเจ้านะคะ โอ้โห แอนแฟมิลี่นะคะมาแต่เช้าตรู่เลยเนาะ ทำไมมาแต่เช้าแท้ ค่ะ มองไปถึงตรงโน้นนะคะขอบคุณห้าสิบสองท่านค่ะ หกสองหกนะคะ ค่ะวันนี้เพื่อนๆกลับมาแล้วนะคะคุณแม่สีนะคะสวัสดียามเช้าค่ะน้องบุญถินค่ะขอบคุณคุณพี่สีนะคะ คุณสุนันทาวงมายุรานะคะสวัสดีค่ะแม่ถินขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ เช่นกันเด้อค่ะคุณสุนันทาขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆเหมือนกันจ้า ขอบคุณนะคะนี่นะคะนาข้าว สวยๆนะคะมาดูบรรยากาศนาข้าวตอนเช้าเนาะ ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณพะเยาขอบคุณนะคะ คุณยายอะไรนะ แม่ถินลูกยายไม่เห็นนิกกี้ ไปไหนเห็นไหม <laughs> เห็นนั่นแหละนะนิกกี้นะคะ ตอนนี้นะคะวิ่งไปลาดตระเวนแล้วทางโน้นเนาะได้ยินเสียงแอนแฟมิลี่มานะคะ ก็เลยพากันวิ่งเป็นฝูงไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณภูวนาถอาจองค์นะคะ สว่างไวจัง อ๋อ คุณภูวนาถนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณพยอม ขอบคุณค่ะ คุณพยอมให้สติกเกอร์หัวใจพลังบวกมาค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ วันนี้ก็จะได้เจอเพื่อนๆกันแล้วเนาะ เพื่อนๆจะมาที่นี่กันนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณอะไรนะ คุณภูวนาถอาจองค์ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณย่าอาชีนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณย่าอาชีเนาะ มาให้กำลังใจแม่ถินแต่เช้าเลยเนาะ ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ มาดูตรงนี้แต่เช้าๆนะคะ เห็นแต่นาข้าวเนาะ ฝั่งตรงนู้นนะคะ เราก็ไปสอดส่องดูว่าเพื่อนใครมานะคะ เพื่อนๆมาแล้วนะคะ เปิดมาเจอด่านนะคะ ไม่ข้ามนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ไม่ข้ามนะคะเนาะ โอ้ เราได้ยินเสียงใครมาเนาะ ได้ยินเสียงใคร เสียงใคร เสียงใครอยู่ตรงนู้น